ฉันมันไม่ดีพอให้รักใช่ไหม เรื่องที่จริงตัวฉันโชคร้ายไม่เคยเจอใคร ที่เขา รักจริงอย่างตัวฉัน หลอกลวงกันทุกที
อ่ะต้องพูดคุยถึงคอนเสิร์ตครั้งนี้ก่อน Black Valentine ได้ค่ะว่าจริงๆจัดมานานแล้ว แล้ว
จัดมาแปด แปดครั้งแล้ว
โต้โผในการจัดก็คือพี่ปอยนั่นเองพูดถึงนิดนึงว่ายังไง
ใช่ครับที่ ที่ผ่านมาเออคือผมผมเป็นคน สื่อสารกับแฟนเพลงอยู่ตลอด
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย วันวาเลนไทน์เนี่ยเป็นวันที่แฟนเพลงของ Portrait เนี่ยจะไม่ออกจากบ้าน
ทำไมล่ะทำไม
ไปเห็นภาพบาดตาบาดใจไม่ชอบ
แสดงว่าส่วนใหญ่
เป็นคนโสดเป็นคนอกหัก
แฟนคลับของ Portrait นี่จะเป็นแต่คนอกหักทั้งนั้นเลยเหรอ
เป็นคนแบบ พอ Portrait ร้องแต่เพลงเศร้าอย่างเดียว
เออ
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีคนที่ไม่ชอบวันวาเลนไทน์ไม่อยากเดินออกไปข้างนอกเนี่ยเยอะมาก
เออ เออ เออ
ก็เลยรู้สึกว่าทำไมไม่มาเจอคนพวกเนี้ย
อ่ะ
มารวมตัวอยู่ที่เดียวกันแล้วผมจะร้องเพลงเศร้าให้คุณฟังทั้งคืนเลยใช่
อืมปีนี้เป็นปีที่เก้าพี่ปอยบอกว่ายิ่งใหญ่กว่าทุกครั้งแล้วก็เชิญศิลปินที่นั่งข้างๆมาด้วย
อยากจัดให้ใหญ่ขึ้น
อ่า
อยากให้คนมาดูกันเยอะๆขึ้น
อ่า
แล้วก็อยากให้เพื่อนๆที่คุ้นเคยกันกันดีอยู่เนี่ยมาช่วยมาช่วยกันซ้ำเติม
ช่วยมาช่วยกันบีบ
จริงๆแล้วถ้าไปไปแล้วหายเศร้าเนี่ยไม่ต้องไปครับ <laughs> ไปไปดรีมเวิลด์ดีกว่า แต่ครั้งเนี้ยมันชื่อว่ารักพังพังครั้งสุดท้าย
ใช
อ่
อ่า
ใช่ไหม
า
่
อืมก็คือว่ารักพังพังใครมีเรื่องพังพังไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิต การงานความรักเนี่ย
อืม
มาเศร้ากับเพลงก็คือสมมุติเป็นแผลอยู่เนี่ยก็เอาเหล็กร้อนจี้เลย
อ่
อ่า
จะได้หายเร็ว
า
จะได้เป็นแผลเป็นอย่างนี้
ๆครับผม
ใช่
มีหวังว่าอาจบางทีไปเศร้าๆอย่างเงี้ยอาจจะเจอคนที่เศร้าเหมือนกันแล้วก็เข้าใจกัน
เป็นไปได้
อืม
เป็นไปได้ก็
happy กลับไปก็ได้
ก็ดี
เกิดขึ้นในหลายๆปีครับ
ใช่ไหม คนนี้เลยพี่โป้โยคีค่ะปีนี้
ครับ
ครับ
เป็นปีที่เท่าไหร่ที่มาร่วมคะ
ปีนี้เป็นปีแรก
ปีแรกครับ
ปี
ปีแรก
ปีแรก
แรกรู้สึกยังไงบ้างคะพอพี่ปอยติดต่อไปว่าเออมาเศร้าด้วยกัน
ก็ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเป็นหนึ่งในยาขนาดหนึ่งที่ไว้สำหรับรักษา
อ่า
ค่ะ
เป็นผู้บำบัด
อืม
เป็นผู้บำบัดคนหนึ่ง
อืม แต่ปีนี้รู้สึกว่าคนจะร้องไห้หนักกว่าเดิมหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงหรือจะจัดแบบไหนให้เอาค่อยๆไล่ขึ้นไป
แน่นอนครับ ใหญ่กว่าเดิมโหดกว่าเดิมเศร้ากว่าเดิมแล้วก็ปลดปล่อยได้รุนแรงกว่าเดิม
หรือ อืม อืม อืม
คือเพลงแรกธรณีกันแสงเลย
ใช่
เศร้าไป เอาไปปิด
โหด
นึก
ก็ได้
ไปโหดไป
ว่าไม่ต้องรอฟังเพลงสุดท้ายค่ะมันพีคจบเรียบร้อยแล้ว
โหดไปโหดไปครับ
อ่ะแล้วในวันวันงาน Black Valentine แต่ว่า Valentine มันก็ควรจะอยู่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์แต่ทีนี้คอนเสิร์ตมันจะเกิดขึ้นในเดือนหน้านี้แหละ
จริงๆที่ผ่านมา ที่ผ่านมาจัดวันวาเลนไทน์มาตลอดแต่นี้อยากจัดกลางปีเพราะรู้สึกว่าจริงๆแล้ว
อ่า ค่ะ
ความความเศร้ามันมันไม่เลือกวันหรอกครับ
อืม
คนอกหักเกิดขึ้นได้ทุกวัน
สุดท้ายนี้ให้ฝากให้พี่ปอยแล้วกันเป็นโต้โผหลักในการจัดงานให้ทุกคนไป อกหักด้วยกันไปเศร้าด้วยกัน
คอนเสิร์ต Black Valentine นะครับตอนรักพังๆครั้งสุดท้ายนะครับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับบัตรราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท
ค่ะ
ซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับ
อ่า
ชุดดำทั้งชุดนะครับ
อันนี้เป็นธีมทุกคนที่ไป ร่วมงานจะต้อง
Dress code ชุดดำทั้งชุด
ชุดดำ
ร้องเพลงเศร้าทั้งคืน
อืม
ร้องไห้กันให้มัน
อืม
แล้วตื่นมาให้มันดีขึ้น
แต่
เราไปเราไปเจอกัน
ก่อนก่อนจะจากไปอีกนิดนึงถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้เป็นคนเศร้าอย่างเงี้ยเรายัง happy กับความรักแต่ว่าชื่นชอบพี่ๆทุกคนอย่างเงี้ยเข้างานได้ไหมคะ
ครับ อืม
เข้าได้สิครับเข้าได้ครับ
โอ้ถ้ามีบัตรเข้าได้หมดใครก็ได้ฮะ
<laughs> อันนี้ตรงประเด็นสุด
ซื้อบัตรเข้าได้ทุกคนฮะไม่ต้อง
ไม่
ๆง่ายๆมี
ห่วงฮะ
ไม่ต้องห่วงว่าสมมติถ้าเกิดว่าจูงมือมาปุ๊บแล้วสอหอจะเอากระบองตีไม่ได้ไม่ใช่
บัตรเนาะ ไม่มีใช่ไหม
เอาบัตรแล้วก็ดูเดินเข้าได้
ไม่ขนาดนั้น
โอเค
เลย
ไปร้องเพลงกันให้ดังฮะไปร้องเพลงกันให้ดังไปฟังคนเศร้าก็ได้
ครับ
อ่
อ่า
แล้วก็ไปมีความสุขด้วยกัน
า
ดาวเธอเองก็อยู่บนฟ้า หากพอมีเวลาช่วยฉันสักที ถ้ามองจากบนฟ้า อาจจะเห็นว่าความรักแท้ยังมีฉันนั้นเจอแต่คนใจร้าย แล้วสุดท้ายก็ต้องเจ็บช้ำทุกที
ไปที่